หัส KY สำหรับรุ่นนี้ค่ะเป็นงานหนังนิ่มเหมือนกันนะคะ หนังนุ่ม ฐานกระเป๋าของเขาค่ะอยู่ที่ สิบ นิ้วนะคะสำหรับตัวนี้คือฐาน สิบ นิ้ว ความสูงค่ะอยู่ที่ แปด นิ้วครึ่ง และความหนาค่ะอยู่ที่ สี่จุดสอง นิ้วค่ะ สี่จุดสอง นิ้ว ตัวกระเป๋าจะเป็นงานทรงนิ่ม ใช้งานได้สองหน้านะคะ หนังตัวนี้ค่ะ ตัวห้อยตกแต่งที่เป็นแท็กอันเนี้ย ถ้าคุณพี่ไม่ชอบ คุณพี่อยากจะถอดออกถอดได้เลยนะ พี่จะสะพายอีกด้านหนึ่งโชว์ด้านหน้า ตัวเนี้ยซิปมันแบบเป็นทรงตั้ง และล้วงเข้าไป อ่ะไม่ล้วง อ่ะล้วงเข้าไป อ่ะล้วงเข้าไปเหมือนกระเป๋ากางเกง ซิปเป็นงานหางซิปคู่แบบนี้ ซิปและอะไหล่ของเขาจะเป็นสีเงินขาวค่ะ เงินขาวเงินเงา นะคะสำหรับตัวนี้ผ้าซับในของเขาค่ะ จะเป็นงานผ้าแคนวาสนะคะ สีครีมทอง ผ้าแคนวาสสีครีมทอง pocket ค่ะคุณพี่ ตัวนี้สองช่อง pocket แล้วก็ถุงซิปค่ะ จะเป็นงานถุงซิปแบบสองชั้น สายคุณพี่จะมีมาให้สองเส้น เส้นที่หนึ่งคุณพี่จะสะพายเข้าไหล่ จะสะพายเข้าไหล่ เวลาได้สายไปคุณพี่จะได้ไปเป็นแบบนี้ ตรงปลายสายเนี่ยมันจะเป็นงานแบบไม่มีขอเกี่ยวเวลาเอามาเกี่ยวค่ะ คุณพี่เกี่ยวกับตัวห่วงกลมที่อยู่ตรงนี้ เวลาใส่สายสะพายค่ะ คุณพี่สังเกตนะ ตรงห่วงกลมค่ะ กัญญาให้ดู ตรงห่วงกลมเนี่ย มันจะมีจุดหนึ่ง มีรอยแยก เห็นไหม คุณพี่ดูนะ รอยแยกที่เป็นรอยเฉียง นะคะ กับรอยแยกที่เป็นรอยตรงๆ รอยที่ตรงๆเนี่ยจะมีจุดอยู่จุดหนึ่ง คุณพี่ มันจะเป็นนี่กดลงแบบนี้ พอกดลงปุ๊บคุณพี่เอาสายเสียบเข้าไปเลยค่ะ กดปุ๊บแล้วเสียบเข้าไปง่ายๆ สายเส้นที่หนึ่งคือสายสะพายเข้าไหล่ สายยาวปรับสั้นยาวด้วยหัวเข็มขัดนะคะ ตัวสายสะพายคือนิ่มมากนะ ด้วยความที่ว่าตัวกระเป๋าเขาเป็นหนังนิ่มทั้งใบ พอมาทำสายสะพายยิ่งนุ่มเข้าไปใหญ่เลย ขออนุญาตใส่หุ้มสายกลับไปเหมือนเดิม อ่ะ ปลายสายเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ นี่แบบนี้สบายมากนะคะ ตัวนี้คือใช้งานแบบสบายๆเลย แล้วตัวกระเป๋ามันจะแบบไร้รอยต่อ สำหรับคุณพี่ท่านใดที่แบบไม่ชอบห่วงตะขอเกี่ยว เพราะว่าเวลาตะขอเกี่ยวแล้วสายมันชอบบิดนู่นนั่นนี่นะคะ อันเนี้ยคือ จบเลย ก็คือเกี่ยวเข้าไปแค่นี้ แล้วสามารถเปลี่ยนสายสั้นยาวสั้นยาวได้เช่นเดียวกัน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ สองสี่เจ็ดศูนย์ มีสามสีพร้อมส่ง สีที่หนึ่งค่ะ คือสีกรมค่ะ คุณพี่สีกรมเอ้ย สีกรม สีดำ สีที่สองคือสีกรมนะคะ สีกรม สีกากี ส่วนตัวกัญญา กัญญาใจจริง กัญญาชอบสีกากี